เดี๋ยวเราจะมาทำตัวซอสมิโสะก่อนนะคะ อันนี้เป็นมิโสะนะคะ อันนี้น่าจะผสม อะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนผสมสาหร่ายค่ะ มิโสะนะคะ ปู้จะใช้ สองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ให้มีรสหวานนิดนึงนะคะ ประมาณไม่ต้องเยอะ อันนี้ประมาณหนึ่งช้อนชา คนผสมให้เข้ากันนะคะ มิรินค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เหล้าสาเกค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าเผื่อใครไม่มีสาเกนะคะ ก็สามารถใช้มิรินเพิ่ม เพิ่มเป็น อีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เป็นสองช้อนโต๊ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปผสมค่ะ ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะเนี่ยค่ะ คนผสมให้เข้ากัน เติมงาขาวคั่วนะคะ ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็เตรียมกระเทียมสับนะสองกลีบ เตรียมน้ำนะคะสำหรับแช่มะเขือค่ะ ใส่เกลือลงไปสักครึ่งช้อนชา ปอกเปลือกมะเขือนะคะ ถ้าเปลือกใครจะใช้ทั้งเปลือกก็ได้นะ แต่ปู้ชอบแบบ ต้องปอกนิดนึงค่ะ